ค่ะพาไปดูคาราวาน ซี เอส อาร์ จังหวัดกระบี่กันบ้างนะคะ ซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อคนพิการผู้สูงอายุและครัวเรือนเปราะบางค่ะ นายสมปราดปราบสงครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดกระบี่หรือว่า ซี เอส อาร์ ค่ะ ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายศิระศรีเมฆชัยกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ในฐานะประธานคณะทำงานพร้อมด้วยคณะทำงานเข้าร่วมณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่โดยจังหวัดกระบี่นะคะได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดกระบี่หรือว่า ซี เอส อาร์ นะคะแล้วก็รวมไปถึงมีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดกระบี่เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางค่ะประสานงานแล้วก็สนับสนุนการขับเคลื่อนการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจในจังหวัด แล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายองค์กรภาคธุรกิจและเครือข่ายธุรกิจเพื่อสังคมในพื้นที่โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะสำรวจข้อมูลและก็จะทำระบบฐานข้อมูลองค์กรองค์ภาคธุรกิจนะคะที่ดำเนินงานส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมพบว่ามีจำนวน สามสิบสี่ องค์กรค่ะแบ่งตามประเภทนะคะเป็นบริษัทมูลนิธิสมาคมสโมสรชมรมและภาครัฐวิสาหกิจค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะในที่ประชุมค่ะก็ได้รับทราบมีองค์กรที่เข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดกระบี่เพิ่มเติมสามองค์กรค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ